กลับมาพบกับ EP ต่อไป EP ที่ผ่านมาอยู่ โคคานนี่ผมอยู่แถวโรงพยาบาลเขาเอิ้นโรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นบ่อยู่สระแก้วจิตเวชนะครับอีก12กิโลเมตรฮอดอำเภอวัฒนานะครับท่านผู้ชมกำลังขยายถนนอีกแล้วนี่เบิ่ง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 โอ้รถเกตกำลังเกตเลยนั่น นี่ กำลังขยายถนนช่วงนี้ ในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วนี่อยู่ตรงนี้มันเป็นเขตอำเภออย่างหนอน่าจะเป็นอำเภอวัฒนาเนาะอำเภอวัฒนาแมนอยู่ในจังหวัดสระแก้วกำลังขยายถนนอีกแล้วนี่ อีก12กิโลก่อนจะถึง วัฒนานครนะครับผม โอ้หลอดไอตอนรับเทศกาลผมว่าทันบ่น่าทันนะสงกรานต์เพราะว่าอีกเดือนนึง2เดือนก็ฮอดสงกรานต์แล้ว คงจะบ่ทันนะครับผม อีกประมาณ10กิโลแหละฮอด ตัววัฒนา รถคือหลายแท้มื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าอ๋อข้างหน้าจะมีรถ10ล้ออยู่โอ้เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้ว แต่เฮาใจเย็นเนาะเฮาบ่กล้าเด้เฮา <laughs> ตรงนี้ถนนก็ยังขรุขระขรุขระอยู่ นี่ถนนหมายเลขอีหยังนี่ ตรงนี้ถนนหมายเลขอีหยังบ่แน่ใจผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ ก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วอยู่นะครับผม แต่ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ชอบคลิปลักษณะนี้สามารถกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้เห็นว่า คลิปต่อไปนี่ผมจะไปถ่ายอยู่ใส่ ถ่ายรูปแบบคลิปกับลักษณะนี้ล่ะเรียบๆง่ายๆนะครับผม ง่ายๆเบิ่งง่ายๆตัดต่อหน่อยๆนิดหน่อยนะครับบ่ได้หลายไปแล้ว ข้างหน้ามันเป็นรถอ๋อรถบรรทุกก็ยังว่ารถบรรทุกอู้แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดหนึ่งเฮ็ดหนึ่ง
อันตรายอันตราย
ใด
มันได้เฮ็ดวัน เครื่องแห้งจริงเฮ็ดวันนี่ยอมรับ แต่ของเราใช้ Toyota Vios นะ บ่ได้จากบ่ไอเขาบ่ได้เว้าได้เว้าเองนะ <laughs> อันนั้นก็ Honda อันนี้ Isuzu อย่างนี้ Isuzu TFR คันข้างหน้าเป็น TFR นะครับผม ทะเบียนงามเนาะ ข้างหน้าเป็นรถนี่อย่างเนาะ เหมือนฝนจะตกเนาะพี่น้องเนาะอัดคลิปช่วงนี้ก็ 10:54 น.โอ้โห นิสสัน โนวาร่า ไปแห้งขนาดเลย อู้รถสวนมาเนาะโอ้ เกือบละเกือบละ
ทางผมก็แซงทางนี้ก็แซง
นี่แจ้งไปก็เจอรถคันนี้เลยนะเนี่ย <laughs> โอ้เท่เด้นี่
PSN นี่
แปลว่ายังละ
จัก เขาต้องมีตัวย่อเขาแล้ว
ข้างหน้าเป็นโค้ง คนนี่ยังน้อยนะ อ๋อขนาดมีรถพ่วงรถ10ล้อหลายรถก็เลยชะลอตัวรถ ต่อไปขยายเลยน่าจะแซงได้แล้ว นี่แหละครับถนนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นี่โอ้กว้างแล้วเป็นถนนซีเลนละซีเลนบ่
ใช่แล้ว
โอ้หลับปุ๋ยเลย <laughs> มาดูเราจะแซง TFR ได้ไหม TFR รุ่นเนี่ยประหยัดน้ำมันมากเลย
ทีอากับ ดากอน ประหยัดอยู่ดิ
TFR จะก้อนดักก้อนมันวะ
ไปก่อนเรา
เนี่ยก้อนดักก้อนอาย แม่นบ่ท่านผู้ชม ไปแล้วลบให้แซงแล้ว มักนะผมมักรุ่นนี้เด้ มันเป็นเหล็ก ทนดี นี่ครับถนนก็ขยายเสร็จแล้วล่ะช่วง ก่อนจะฮอด วัฒนานครประมาณ5 กิโลนะครับผม กว้างกว้างมากๆ ถนนก็ดีๆนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศสองข้างทางก็เป็นทุ่งนา อยู่นี่เขาเฮ็ดนาทีเดียวมั้งนี่ แถวบ้านเขาอยู่โนนดินแดงนี่เฮ็ด นาปังพร้อม ถนนดีมากๆฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแขวงทางหลวงจังหวัดสระแก้วนะครับผม ก็จะฮอดสี่แยกวัฒนานครนะครับ ก็ติดไปด้วย โรงพยาบาลด้านซ้ายมือนี่เป็นโรงพยาบาลวัฒนานครนะครับ ไม่ใช่ฝนตกนี่ฝนตก ฝนตกเสย ตกพอกวนๆซื่อๆครับลงปอแปะปอแปะ ติดกับหน้ากระจกพอไล่ๆจักหน่อยก็หยุดแล้ว <laughs> ข้างหน้าเป็นสี่แยกวัฒนานครนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ไปอรัญญประเทศหรือไปเขมรกัมพูชานะครับผมถ้าตรงไปก็สามารถไป จังหวัดจันทบุรีหรือไปทางคลองหาดไปทางซอยแดวทั้งนั้นนะครับผม ส่วนด้านขวาถ้าเขาเลี้ยวขวาตรงสี่แยกนี่ก็จะไปกรุงเทพไปชลบุรีพุ่นละ ถ้ากลับหลังไปกับเขาชนตะโกครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศมีแดดแล้วก็จะมีฝนลงเม็ดมาอยู่จักหน่อย นี่ละบรรยากาศสำหรับ EP นี้เนาะพี่น้องเด้อผู้ใดมากกะกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับรอถ้าเบิ่งว่าผมจะไปไทยอยู่ในพื้นที่ตรงไหนของประเทศไทยต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ